สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับสื่อการเรียนการสอนนะครับ สำหรับเด็กนักเรียนนะครับ เพื่อใช้ในกิจกรรมโครงการ Prayamon Healthy factory อย่าปล่อยให้เด็กอ้วน สื่อ ตรงนี้นะครับเรียกว่า Robot QC นะครับ มีทั้งหมด สาม ตัวแบ่งเป็น สาม สีนะครับ มี ตัวแรกเลยนะครับ สีเขียวนะครับ ชื่อว่า Safety นะครับ Safety หุ่นสีเขียวนี้นะครับ จะช่วยจัดกลุ่ม อาหารนะครับ ที่มีพลังงานแคลอรี่ที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หุ่นตัวที่สองนะครับ เป็นหุ่นสีเหลืองนะครับ ชื่อว่า Emergency นะครับ หุ่นสีเหลืองนี้จะช่วย จัดกลุ่มอาหารนะครับ ที่มี ค่าพลังงานแคลอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สำหรับหุ่นตัวสุดท้ายนะครับ คือหุ่นสีแดงนะครับ ชื่อว่า Danger นะครับ หุ่นตัวสีแดงนี้นะครับ ก็จะ ช่วยจัดกลุ่ม อาหารนะครับ ที่มีค่าพลังงานแคลอรี่สูงเกินกว่า สี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเด็กๆนักเรียนนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรม ก็จะได้ไปเลือกภาพอาหารนะครับ ภาพมะละกอนะครับ มะละกอสุกนะครับ ยี่สิบห้ากรัม จะให้พลังงานอยู่ที่ ห้าสิบสาม แคลอรี่นะครับ สังเกตว่า ห้าสิบสาม แคลอรี่นะครับ จะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อเรานำ ไปใส่ให้หุ่นนะครับ แล้วก็ นำหัวจิ้มตรงนี้ทดสอบนะครับ สังเกตเห็นว่าไฟกระพริบนะครับ ที่ตรงนี้ แสดงว่าถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่า ข้าว คลุกกะปินะครับ หนึ่งจานจะสังเกตว่าพลังงานแคลอรี่นะครับ จะอยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ นะครับ ซึ่งสูงกว่า หุ่นตัวสีเขียวนะครับ เมื่อนำไปใส่ แล้วใช้หัวจิ้มนะครับ ไฟจะไม่กระพริบ แสดงว่าไม่ถูกนะครับ อาหารนี้มีพลังงานสูงกว่านะครับ เป็นกล้วยบวชชีนะครับ กล้วยบวชชี หนึ่งถ้วยนะครับ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้า แคลอรี่นะครับ สองร้อยห้าสิบห้า แคลอรี่นะครับ ก็จะอยู่ ใน อาหาร ของหุ่นสีเหลืองนะครับ ก็คือจะอยู่ในระหว่างแคลอรี่เท่านี้นะครับ เมื่อเรานำภาพไปใส่ แล้วก็ นำหัวตรงนี้จิ้มไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไฟจะกระพริบนะครับ ไฟกระพริบแสดงว่าไฟถูกต้องนะครับ อ่า นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เรา หยิบอาหาร ที่มีพลังงานไม่ตรงนะครับ พลังงาน อย่างเช่น สเต็กไก่ทอดบวกมันบดหนึ่งจานนะครับ มีพลังงานอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า แคลอรี่นะครับ จะสังเกตว่าพลังงานจะสูงกว่าหุ่นตัวสีเหลืองนะครับ เมื่อเรานำไปใส่นะครับ เมื่อเราทดสอบ เอาหัวจิ้มดูนะครับ ไฟจะไม่ขึ้นนะครับไฟจะไม่กระพริบอาหาร จานนี้นะครับเรียกว่าผัดซีอิ๊วหมูใส่ไข่นะครับหนึ่งจานนะครับมีพลังงานอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบเก้าแคลอรี่นะครับ เมื่อเรานำไปทดสอบกับหุ่นนะครับ จะสังเกตเห็นไฟกระพริบนะครับ ขึ้นที่ตัวหุ่น แสดงว่านักเรียนเลือกอาหารมา ได้ตรงกับหุ่นนะครับซึ่ง อาหารชนิดนี้มีพลังงานสูงนะครับเวลา เด็กๆจะรับประทานก็ต้อง ควรระมัดระวังทานแต่น้อยนะครับแต่ถ้าสมมุตินักเรียนไปหาภาพอาหารที่ไม่ตรงกับหุ่นสีแดงนะครับเช่น แกงจืดผักกาดขาวเต้าหู้ไข่หมูสับ สองร้อยกรัมนะครับ สังเกตว่ามีพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแคลอรี่ซึ่งต่ำกว่าสี่ร้อยนะครับเมื่อนำไปใส่ครับและทดสอบดูกับหุ่นสีแดงนะครับ ครับจะสังเกตว่าไฟไม่ขึ้นแสดงว่าไม่ตรงกับหุ่นนะครับ ต้องไปใส่กับหุ่นตัวอื่นนะครับ สำหรับหุ่นทั้งสามตัวนี้นะครับ เราสร้างมาจากกล่องกระดาษนะครับกล่องลังกระดาษนะครับครับเห็นว่าเป็นวัสดุเหลือใช้ข้างในเป็นกล่องกระดาษนะครับแล้วก็เคลือบด้วยสติกเกอร์สีนะครับ เช่นตรงนี้ก็จะเป็นแกนกระดาษทิชชู่นะครับ ตรงนี้เอาไว้สวมหัวได้นะครับ อ่าครับนี่เป็นกล่องยาสีฟันนะครับ ส่วนลำตัวนะครับ ลำตัวนะครับเห็นว่าข้างในก็เป็นกล่องลังกระดาษนะครับกล่องลังกระดาษ เรา จะต่อสายไฟนะครับกับไฟกระพริบโดยใช้ ถ่านนะครับเก้าโวลต์ขนาดเก้าโวลต์นะครับ เชื่อมตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้นะครับ ก็ ไฟก็วงจรครบก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ